อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะ วันนี้นะคะ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่ามาอัปเดตค่ะ ล่าสุดค่ะวันนี้นะคะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆของไทยเราค่ะ น้องลิซ่านะคะได้ออกมาอัปเดตรูปภาพค่ะ เป็นการรวม The Best Trip นะคะ ผ่านรูปภาพ แต่ละรูปก็เรียกได้ว่าโดนใจมากๆค่ะ ก็มีทั้งทริปโปรโมทเพลง Money นะคะ กับสถานีวิทยุในอเมริกา ทริปเดินทางไปอเมริกาค่ะ โดยไม่เหยียบอินชอนไปแบบลับๆสับๆนะคะ ด้วย private jet ของดีเจงูค่ะที่มารับถึงเกาหลี และก็มีทริปที่เมืองนิสนะคะ ร่วมงานกับเซลีน และก็พบปะเพื่อนที่ฝรั่งเศสนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ไม่มีรูปภาพใดที่อยู่ในเกาหลีนั่นเองค่ะน้องลิซ่า ซึ่งในภาพค่ะก็จะเผยให้เห็นนะคะ บรรยากาศที่น้องลิซ่าเนี่ยได้ไปเที่ยวเอ่ยอะไรเอ่ยค่ะ แถมยังมีเพื่อนนิกินะคะ ที่ถ่ายรูปกับน้องหมา ซึ่งก็น่าจะเป็นวันนั้นนะคะ ที่อยู่ด้วยกัน โดยภาพเซตนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะ ก็มีการออกมาแล้วก็เขียนข้อความว่าหนึ่งในทริปที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นภาพนี้นะคะ ที่น้องลิซ่าเนี่ยไปเจอนิกิหลังเวทีนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะก็อยู่บนเจ็ตนะคะของดีเจงูนั่นเอง ก่อนที่จะเดินทางไปผับที่ลาสเวกัสนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นรูปภาพที่ถ่ายน่าจะอยู่ที่บ้านของนิกินั่นเองนะคะแล้วก็อุ้มกับน้องหมา เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทางเพื่อนสอนเนี่ยก็มีการลง ไอ จี Story ค่ะ เปิดเผยคลิปนะคะที่นิกิเล่นกับน้องหมาก็คือชุดนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นทริปที่อยู่บ้านของนิกินั่นเอง แล้วก็ภาพต่อมาค่ะ น้องลิซ่าก็มีการถ่ายไดอาน่าซิลเวอร์นะคะ แล้วก็คุณทราวิสเบนเนตนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณทราวิสเบนเนตนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเพื่อนสนิทของเคเดนเจนเนอร์นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็มีการลงภาพด้วยกันอย่างสนิทสนมเลย ซึ่งเคนดันเจนเนอร์เธอก็เป็นนางแบบนะคะ เดินแบบเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงสังคมนะคะ และก็สื่อชาวอเมริกัน เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลย ซึ่งภาพนี้นะคะก็น่าจะไปทานอาหารด้วยกันนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพที่น้องลิซ่าลงล่าสุดค่ะ ทางดีเจงูนิกิพ่อปีเตอร์นะคะ ก็มากดไลค์ลิซ่าเร็วมากๆเลย โดยนิกิค่ะก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ไวมากเลยนะคะ บอกว่า miss you come back นะคะ ซึ่งทริปทั้งหมดนี้ค่ะ ก็อยู่ที่อเมริกานั่นเองนะคะ และก็ยังมีสถานที่นะคะที่น้องลิซ่าไปนะคะ อย่างตลาดนัดโรสโบนะคะ ที่น้องลิซ่าไป เขาบอกว่าเป็นตลาดนัดนะคะ อารมณ์ประมาณว่าแหล่งวินเทจนะคะของ collector จากทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะพวกกางเกงยีนแจ็คเก็ตทหารหรือว่าอเมริกันสไตล์ทั้งหลายค่ะ นอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วนะคะ ที่นี่ก็มีของทุกชนิดนะคะ ทุกประเภททั้งใหม่และก็เก่า ตั้งแต่ชุดนักโทษไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ค่ะ ที่จัดลานณสนามสเตเดียมโรสโบว์นะคะ ในเมืองเพซาดีนานะคะ ทางตอนเหนือของ แอล เอ นั่นเอง ซึ่งตลาดนี้ค่ะ เขาบอกว่าจะมีทุกวันอาทิตย์ที่สองของทุกเดือนค่ะ แล้วก็ต้องซื้อตั๋วเข้าด้วย ส่วนเรื่องตั๋วนี้นะคะ เขาก็บอกว่าต้องตั้งใจฟังให้ดีๆ เพราะว่ามันมีหลายราคานะคะ ซึ่งก็แตกต่างกันไปตามช่วงเวลา ซึ่งเวลาปกติของตลาดก็คือเวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ตั๋วจะอยู่ที่ประมาณ เก้า ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ว่าอยากจะได้ของเด็ดๆจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีตั๋วพิเศษให้นะคะ ที่ยิ่งเช้านะคะ ก็จะยิ่งแพงว่าอย่างนั้น เพราะว่าคุณเนี่ยจะเลือกก่อนใครได้นั่นเองนะคะ ก็คือช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ ราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็ เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหลายเสียงค่ะก็ยืนยันแล้วว่ามันคุ้มค่ากับการตื่นเช้านะคะมาโรสโบเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะมีตั๋วออนไลน์ซึ่งอาจจะแพงกว่าเล็กน้อยแต่ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาต่อคิวนั่นเองนะคะ ซึ่งตลาดที่นี่นะคะเขาก็จะมีแผนที่แยกสีแยกประเภทให้นะคะ แล้วก็แยกราคาที่ชัดเจน ก็รับรองได้ว่าไม่งงและก็ต้องตั้งสติให้ดีๆเท่านั้นเองค่ะ ก็เป็นสถานที่นะคะที่น่าสนใจเลยทีเดียวที่น้องลิซ่าบอกว่าเป็นทริปดีๆนะคะ ที่น้องลิซ่ารวมโมเมนต์มาให้ได้ชมกันค่ะ ซึ่งแฟชั่นของน้องลิซ่านะคะ แต่ละชุดก็บอกเลยค่ะว่าสมกับเป็น Global Brand Ambassador ระดับโลกจริงๆค่ะ แม้ว่าจะแต่งนิดๆนะคะสำหรับเดินตลาดแต่เธอค่ะ ก็ยังดูเก๋ๆเลย ซึ่งแฟนๆค่ะบอกว่าอยากจะเห็นชุดที่ว่าน้องลิซ่าเนี่ยถ่ายรูปกับไดอาน่าซิลเวอร์นะคะ และก็คุณทราวิสเบนเน็ตนี่ค่ะอยากจะเห็นจริงๆนะคะสำหรับสีแดงตัวนี้นะคะทำไมไม่ลง ก็เป็นการอัปเดตนะคะทริปที่ดีที่สุดที่น้องลิซ่าเนี่ยประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็เอามาลงใน ไอ จี เพื่อให้ได้รับชมกันค่ะ แม่ๆอย่าลืมตามไปกดไลค์นะคะ ซึ่งอัปเดตเวลาบ่ายโมงสามสิบเก้านาทีค่ะ ยอด ไอ จี ของน้องลิซ่าตอนนี้ค่ะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบห้า follower ไปแล้วค่ะ เรียกว่าก่อนหน้านี้นะคะ น้องลิซ่าก็หายไปหลายวันเลยนะคะ ไม่ได้มาอัปเดตแต่อย่างใด แต่บอกเลยค่ะว่ายอดนั้นยังคงทำงานนะคะ ยอด ไอ จี ยังคงทำงาน และก็พุ่งขึ้นนะคะ หนักมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วต่อมาค่ะตามไปอัปเดตนะคะ ไอ จี L Family กันดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องลิซ่าก็มาอัปเดต ไอ จี นะคะ น้องแมวนะคะ น่าจะเป็นแมวสามหมูหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีเจ้าอ้วนหนึ่งตัวนั่งอยู่ข้างล่างนะคะ ซึ่งในภาพค่ะก็จะมีลีโอลิลลี่ลูก้าลูอิสนะคะ ตามลำดับเรียกว่านอนท่าเดียวกันด้วยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะสำหรับจะเก็บโมเมนต์ภาพนี้ได้นะคะ น้องลิซ่าก็มาลงช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกห้า ค่ะ ต่อมาค่ะ ใครที่ถามหาเจ้าเลิฟนะคะ โอ้โห บอกเลยค่ะว่าล่าสุดนี้นะคะ ก็คือตัวใหญ่มากๆ เป็นบ่าวคักแหน่นะคะ ก็คือเป็นบ่าวภาษาอีสานนั่นก็คือตัวโตมากนะคะ โตแล้วประมาณนี้ค่ะ โดยน้องลิซ่าค่ะก็เขียนข้อความไว้ว่า บี แอนด์ เอ นะคะ เจ้าเลิฟค่ะตัวใหญ่มากๆ ซึ่งภาพนี้ค่ะก็มาอัปเดตวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะคะ เป็นแฟชั่นเสื้อขาดขาดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยได้เห็นคุณแม่ใส่เสื้อขาดขาดไปบ้างแล้วนะคะ ไม่ใช่ลิซ่าใส่ไม่ได้เลยค่ะ แฟนๆแซวกันใหญ่เลยทีเดียวค่ะว่าแม่น้องลิซ่าเนี่ยจัดเสื้อขาดให้เจ้าเลิฟนะคะน่าเอ็นดูนะคะแล้วก็บวกกับหน้าตานะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็คือโอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ยเบาะนอนเนี่ยแทบจะล้นเลยทีเดียวค่ะเจ้าเลิฟใครที่คิดถึงเจ้าเลิฟนะคะ น้องลิซ่าก็มาอัปเดตให้ได้ชมกันแล้ว และกับคลิปล่าสุดนะคะใน ไอ จี ของ L Family ค่ะ น้องลิซ่าก็ออกมาอัปเดตนะคะ ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า เช่นกันค่ะ โดยเขียนข้อความไว้ค่ะว่าลีโอหรอนะคะ ซึ่งก็เขาบอกว่าแมวตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนกับองค์รัชทายาทนะคะ คุณแม่รักสุดว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งจมูกและก็เสียงนะคะ ที่น่ารักมากๆทำให้คุณแม่ๆเนี่ยอาจจะหลงหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ไอ จี L Family มี สาม โพสต์นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า มาอัปเดต ส่วนผู้ติดตามนะคะใน ไอ จี L Family บอกเลยค่ะว่าตอนนี้พุ่งมากๆเลย ล่าสุดเนี่ยผู้ติดตามนะคะ อัปเดตเวลาประมาณบ่ายโมงสามสิบแปดนาทีวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกห้า ค่ะ ผู้ติดตามตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ด แสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด follower ไปแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห ปังไม่แพ้ ไอ จี หลักของน้องลิซ่าเลยค่ะ อัปเดตนะคะ คลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ น้องลิซ่าค่ะมาเปิดเผยนะคะโมเมนต์ทริปที่ดีที่สุดนะคะของน้องลิซ่าแต่ที่เห็นแซวๆกันใหญ่เลยนะคะ ก็แม่ๆเนี่ยบอกว่าโอ้โหทริปที่ดีที่สุดของน้องลิซ่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีที่เกาหลีเลยว่าอย่างนั้นนะคะ ก็แซวๆกันไปค่ะ แต่ถึงยังไงน้องลิซ่าก็ยังอยู่ที่เกาหลีก็ทำงานอยู่ที่เกาหลีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะได้เดินทางไปที่เมืองนอกบ่อยๆหน่อยนะคะ ก็เลยมีโมเมนต์ที่นั่นนั่นเองค่ะ และก็อัปเดตนะคะ เกี่ยวกับ L Family นะคะ เด็กๆมาเต็มเลย ช่วงนี้น้องลิซ่าก็คงจะมีโมเมนต์กับเด็กๆค่ะ ก็อย่าลืมตามไปกดไลค์คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ที่ ไอ จี ของน้องลิซ่าทริปไหนค่ะที่เหล่าบลิงนะคะ ชื่นชอบที่สุดก็ตามมาเมาท์มอยกันได้นะคะ หากวิเคราะห์ข่าวผิดพลาดประการใดค่ะแอดมินก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจค่ะ กับการรวบรวมโมเมนต์นะคะ ที่น้องลิซ่าเอามาอัปเดตล่าสุดใน ไอ จี เป็นทริปที่ดีที่สุดของเธอค่ะบอกเลยว่าสวยๆปังๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ได้คอนเน็กชันที่ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะน้องลิซ่า
Say LALISA love me, LALISA love me. Call me LALISA love me.